หาวหันมันยืนสบายดีพอแม่ปีนองเม็ดจะผูจก้นพีนองไอเดี๋ยวจะมาขึ้นนี่ขึ้นนั่นหนังเนอเียใครมันตัวบ่งไม่ได้นี้ได้เดยวสไปเอามากินเสียงมาเสียงไหนเดยบ่งไม่ก้อตัวหลวงไม่ก้อเห็นเสียงเสียงไหนมันอยู่หนังว่าก้อแน่เนี้ยวบิ่งเสียงมาเสียงน่ะไอโอประหยัดใน่ตัวบ่งเน่ตัวบ่งห่างกับประหยัดนี่ใครมันสบายเป็นกินไม่ได้เดยเสียงเสียงน่ะสอไปเก็บสอไปเอายุหนังว่าไม่ก้อติ้งกลางเปล่าเสียงมาเสียงน่ะใะ้เอาไปขายไปกินไม่ได้ เสียงเตะเสียงมาไอโอมาอยู่นี่เจ็ดปีแล้วก็ไประเทศอะไรกินหั้งเตือนเนี่ยมากินอี่มันลองกินตะนีเราไอเดียเสียงมาเสียงน่ะสวัสดีไปเลยหรือลองกินน้ำเสาวนี้เสียงมาเสียงน่ะโจบ้ับสับสวยแต่แต่ปีนองเอ้ยเสียงมาเสียงน่ะกักซึกงไม่เคยเห็นหักเตือนเนี่ยเนี่ยบ้านข้านี้ก็น่าถังเนื้อปีนองเนื้สอสดทอดสดไฟหลายๆเนื้อสำหรับผู้ที่อยากตะบงนะ่ะไอโอจำไม่หยาดเนี่ยเดี๋ยวเสียงมาเสียงน่ะกัมจับกัมจับคือตัวมอเนี่ยปีนองอะ่ะ ทำอี๋ไหโอ๊กมาเป็นตัวมอนหู้เลยเสียงมื่อเสียงหน่ะงอนมื่งอนน่ะใครมานนี่เอาน้ำเสาวน้อยหนึ่งมาลองเห็ดกินเบิ้งสภาวะมันจืนมัขวากินแจ็บไปเลยเสียงแต่เสียงว่าพี่น้องไอ้ปีน้องไอ้เด็ขนาดโอ๊ก็เอาน้ำเสาวน้อยหนึ่งเลยเอาไอ้มาลองเห็ดกินเบิ้งเสียงมื่อเสียงเลยตางบานก็ตางเจยงกินเสียงแต่เสียงมาเกิดมาเพื่อเคยหู้เพื่อเคยเห็นเพื่อเคยกินทั้งเต้านี้ง็มาเป็นตัวมอนหู้ทำอีดแน่เลยก็คือตัวมอนแต่แต่เราพี่น้องเนาะใครมันสภาวะเปลี่ยนกินไปเลยไอ้ลองเห็ดกินมงนี้ เจ้บ่าเจ้บ่าเสียงมืเสียงไหนเดี๋แตงให้กลิ่นไอแตงขี่ดีแหมเสียงมืเสียงไหนพี่น้องไอพี่น้องก็เคยกิ่นยุ่ว่าเคยเห็ดกินเคยหูเคยเห็นยุ่งว่ะโอาจำยังไะเห็นปีนี้เราเสียงมืเสียงไหนพี่น้องไอ้ พี่น้องเอเด็กข้างในมันสว่านมันตุ่มหรือว่ารัวหั่นมันหั่นก้อนไ่ได้ได็ข้างในโอ้ก็ตุ food, ่มรัวหั่นเรียบร้อยลๆเลยแบบนี้จกโลเกเรยอยู่เสียงมุเสียงหน่ะผู้ที่จานนั้นไอหจานแต่โอ้ไอ้โอจำไม่หานในเรื่องตัวบุ๋งนี่เด็เสียงมุเสียงหน่ะใครสว่านมันใส่ขีดมันจะออจืนกับจืดนี่ขวัดกับขวัดไปเลยออจุบไซนอสุ่มกับจูไปเลยเสียงมุเสียงหน่ะพี่น้องเอ้ยไอ้โอไอลองเห็ดกินแบบนี้เกิดมาไม่เคยหูไม่เคยเห็นยังไไอลองกิ่นข้างในหรอเสียงแต่เสียงมาแต่แต่พี่น้อยต่างบ้านกับต่่่่แแตตเเสสีียยงงวา พี terror, ่น้องเอ้เด็ข้างในโอ้ก็ใส่ขี่มันอ้อเดี่ยวๆเลยเสียงมื่อเสียงหน่ะใส่ขี่มันอ้อแล้วก็กำลังจืดน้อยเลยครับข้างหน้าเป็นตากินนะมาล่ะเสียงตึกพี่น้อยเลยจะเถื่อบพงถุยถุยจืดในเจ้าฤทธิ์เถื่อบพงถุยถุยเถื่อตบเต็บตบเต็บมอนเมื่องอนหนเอยเลอเบอตรงนี้เป็นตากินนะคือจืดตัวแม่เมื่ะพี่น้องเอ้เด็ข้างในโอ้ก็จืดเรียบร้อยลอยๆเลยจืดก๊อบก๊อบครับข้างหน้าเลยเรื่องเกลือพู่มาเป็นตากินยู่มาเจออันไม่เห็นจืดนั่นเป็นตาหยาดไข่จืดเดียวมาก็เป็นตากกินนาามมสสังงงเเเเียยยว้ลลหือ่แข เสียงแต้เสียงมาพี่น้อยพี่น้องก็เคยกินอยู่ว่าพี่น้องไอ้เด๋มมาเนอะยกลองกินน้ำกันมีเสียงเสียงหน่อยเด๋กขาเป็นกินมาเลยเรื่องเก็บให้มาเลยน้องกินครัง้งแรกมั้งอืมราแจ๊บเคลื่อนตัวแมนมาหนักจะมาช้างนล้วพี่น้มมงงนอง กินแป๊กแต่แตและกินตัววงตัววงก้อหลวงไม่ก้อมันยุ่นหนังใบไม่ก้อแน่สรสชาติไม่เนีย,นยกออกขมๆนิดนึงอาหาร้าลอยซาบเขา่า จับจับ,จบอืมไม่กินยุ่ปีแล้วไม่ยุ่ยนี่เจ็ดปีกว่าไม่กินครั้งแรกแล้วปีนี้พี่เอ,เอ๊แต่อีบ้างเก็อะไรอย่างนี้อีประกาศเลกเต้อหนอพี่น้องเนาะชงมาชงหนึ่งอืมขมอ,อ้อน เ็งไม่ชงนย่ยกินแป็กแต่แต่เราอาหารเศ้าข่าเศ้าลอยอยู่ก็บาดเ็แม่ก็บเ่เคยกินในมาปีนสวรรค์กินแต่กิน,นขครั้งแรกปีนี้เงแล้วก็กลัวไหมคนะือตุมอ่อนเนี่ กกาายังมาก่านั้นสาๆยังสมาจังมาแม่น,มนมหนโอโไปเอาเนี่ยสอไปเอาก่องไอม่เห็นจริงแต่หนึง่งมห้มือหนาแต่ให้ไปเอาเจ็บแค่หนึ่งเขาไปเอามาขายหรืแตเะไปน้องเขาไปเห็ลายลาไม่นุนะจุบสายอันนอส่มกับเจ็บเลย ใช่โอ้ไม่จืนกับกอบอ๊อยังน่ากับน้นแต่นั้นมาแต่ยุ่หอบพักแก้มกันเสียงว่าเสียงไหนมาอยู่พี่นี่กินแต่เน็ตเขกานล้วตัวหลวงไม่ก้อตัวหวุ๋มไม่ก้อไปเลย ช่วงนี้มันอ้าวอ่ะคมให้มีเป็นช่วงช่วงหนึ่งมันมันอ้าวโหดข่งมันเจ็บอืมถึง้อยนั้นจเจ้าอือม,มันโคมโคมมัน ถ้าก็เคยกินแต่เดียวแล้วพี่น้องเอ้ยกินแน้ะจำ่กินแต่เด็กผมเนาะใส่ขี่ไหมเนาะใส่กับใส่เบอรเมอตเนยโคมออนอยู่ Kelap-kelap-kelap manang <tip> <tip> Kamu siapa yang, <api> yang eh? <tip> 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 แสาวกินกินแป๊ก ว่าขอขอบคุณแน่เเอาหันแบบนี้นะปีนองนึงเอาแป้งกันกนี่ใช่คงน,นี้ขนาไดไม่เห็นชอบก,กินไหนก็กินให้ลองกินไปเบิ้งมือหนาวนน เอาไว้ไปลองไปเก็บเึงนี่เอ๋สอนอยู่ปากกอน่ะเาเก็บมาทาบบามาา้ายเนะหิิงมาันอยูนน่ะแล้วนั่นแหละนึงไม่ไหวนะครับแป้งกันนะ